โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ เก้า ตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งขึ้นและเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยหน่วยงานเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบห้า พรานชุมแพ ร่วมมือกับคณะกรรมการหมู่บ้าน และสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอละหานทราย อยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ ห้า กิโลเมตร และเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่พิเศษ ปัจจุบันเปิดทำการสอนสามระดับคือ ระดับประถมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเขตบริการหนึ่งหมู่บ้านคือ บ้านราษฎร์รักแดน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดน เน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ และการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นพลเมืองดี มีคุณธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสาม คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายสุริยาศรีจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารงานอย่างเป็นระบบตามโครงสร้างบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ สอง การบริหารงานด้านงบประมาณ สาม การบริหารงานด้านบุคลากร สี่ การบริหารงานทั่วไป ผลงานที่ภาคภูมิใจในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เก็บผลผลิตทางการเกษตร ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก จากการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนอีโคสคูล กิจกรรมปลูกพืชที่กิน กินพืชที่ปลูก เพิ่มพื้นที่สีเขียว ซึ่งทางโรงเรียนได้รับการขยายผล สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน จากโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย เข้าร่วมการแข่งขันการประกวดร้องเพลง พร้อมจัดทำมิวสิกวิดีโอ เพลงครูไทยยิ้มได้เมื่อภัยมา ชื่อทีมราษฎร์รักแดน ระหว่างวันที่ สาม ถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโดย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการประเมินผลงานในระดับยอดเยี่ยม ส่งผลงานวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice เข้าประกวด ด้านการบริหารจัดการการศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ชื่อผลงาน ออมสิน สะสมเสบียงบุญ จัดโดย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ได้รับรางวัลประเภทผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ส่งผลงานการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียนวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice โครงการโรงเรียนสุจริต สาขาผู้บริหารสถานศึกษา ชื่อผลงาน เสริมสร้างคุณธรรม น้อมนำปัญญา ตามคุณลักษณะ ห้า ประการ จัดโดย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับพอใช้ เข้าร่วมการส่งผลงาน ประกวดสื่อภาพยนตร์สั้น ต่อต้านการทุจริต เรื่อง ทาง จัดโดย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับดี เข้าร่วมการส่งผลงาน การจัดประกวดโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดี ถวายในหลวง ปีที่ สิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อผลงาน ปลูกเพื่อที่กิน กินเพื่อที่ปลูก ส่งเสริมคุณธรรม จัดโดย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ได้รับรางวัลระดับดีมาก ได้รับเชิญจากหน่วยงานเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก ฐานปฏิบัติการ องอาจสุขกาย อำเภอระหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์ เข้าร่วมเสนอผลงาน การดำเนินงาน ที่ได้รับการขยายผลจากโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย เข้าสู่โรงเรียน นำเสนอต่อ พลเอก วิจักขณ์ สิริบรรสพ ที่ปรึกษาพิเศษ ประจำสำนักงาน มูลนิธิชัยพัฒนา ได้เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนอีโคสคูล ระดับต้น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และได้ผ่านเกณฑ์การประเมิน ผ่านการพิจารณาการเป็นโรงเรียนอีโคสคูล ระดับต้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับการคัดเลือกจากโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่าย การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ พื้นที่รอบป่ามรดกโลก ดงพญาเย็นเขาใหญ่ ฝั่งตะวันออกของมูลนิธิพัฒนาอีสาน ให้ใช้หลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษา และทำผลการวิจัย ค่าประสิทธิภาพการเรียนการสอน ในระดับประถมศึกษา ได้รับผลการประเมิน ไอ ที เอ ในระดับ เอ เอ เก้าสิบแปดจุดสองเก้า โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดน ส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมการอบรม ไปศึกษาดูงาน เพื่อการพัฒนาการเรียนการสอน และนำเทคนิคการสอนแบบใหม่ๆ มาปรับใช้อย่างต่อเนื่อง และยังส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อสร้างประสบการณ์ตรงให้แก่นักเรียน เช่น กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังมีกิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ ตามโครงการปลูกเพื่อที่กิน กินเพื่อที่ปลูก เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง การจัดกิจกรรมที่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก ได้แก่ กิจกรรมการจัดนิทรรศการเคลื่อนที่ เรื่อง ผืนป่ามรดกโลก ดงพญาเย็นเขาใหญ่ ฝั่งตะวันออก โดยมูลนิธิพัฒนาอีสาน กิจกรรมการอบรมน้ำส้มควันไม้ โดยเทศบาลตำบลหนองแวง อบรมการทำน้ำหมักชีวภาพ ปรับปรุงสนามเด็กเล่น และมอบจักรยาน โครงการอาร์มี่ไบค์ สานฝันปันสุข โดยหน่วยงานเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดนยังคงมุ่งพัฒนาบุคลากร ครู นักเรียน และสถานที่ บริบทของโรงเรียนให้น่าอยู่ ปลอดภัย เพื่อให้เป็นสถานที่ที่ผลิตเยาวชนให้มีความรู้ ทักษะ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ